สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสรุปนักเตะอัจฉริยะให้ฟังนะครับ ว่าตัวไหน OVR บวกเท่าไหร่แล้วนะ หลังจากเตะครบแล้วนะครับ 4 เกมตามที่เงื่อนไขกำหนดนะครับ ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ID Password หรือ EID ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @cookieland หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ เงื่อนไขในการเพิ่ม OVR นะครับก็จะมีอยู่ 2 เงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือ นักเตะจะต้องชนะนะครับจาก 2 ใน 4 นะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามนะครับ ก็แค่ชนะก็พอนะครับ จะลงเล่นหรือไม่ลงเล่นก็ได้นะ แมตช์เนี่ยก็จะนับตั้งแต่วันที่ 24 เดือน 9 นะก็คือเดือนที่แล้วนะครับ แมตช์บอลถ้วยยูฟาแชมเปี้ยนลีกยูโรป้าอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นับแต่ลีกเท่านั้นนะอ่ะเงื่อนไขแรกก็คืออันนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นกองหน้านะครับ striker LW RW อะไรเงี้ยจะต้องยิงได้ 2 ประตูนะ จะบวกได้ 1 ส่วนถ้าเป็นกองกลางหรือกองหลังหรือโกนะครับ ก็จะต้องเก็บ clean sheet ได้ 2 แมตช์จาก 4 แมตช์นะครับ ก็จะบวกได้อีก 1 นะ เงื่อนไขรวมๆก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวไล่ดูไปทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ เริ่มด้วยยาเมานะ ยาเมาเนี่ยเตะครบไปแล้วนะครับ แมตช์กับเรอัลมาดริดไม่นับนะ เพราะแมตช์กับเรอัลมาดริดจะเป็นแมตช์ที่ 5 แล้วนะครับ ก็จะนับ 4 แมตช์ก่อนหน้านั้น ยาเมาเนี่ยก็จะชนะมา 3 ไม่เสมอเลยแล้วก็แพ้ 1 นะ ยิงไปได้ 1 ประตูเป็น RW ต้องยิง 2 เนาะ ก็ได้แค่ประตูเดียวดังนั้นยาเมาเนี่ยก็เลยบวกได้ 1 OVR นะครับ จาก 101 กลายเป็น 102 ซึ่งบวกมาแล้ว ก็ไม่บวกเพิ่มแล้วนะสำหรับยาเมา ตัวต่อไปคูบาซี่นะ ตัวนี้ก็เหมือนยาเมาเลยนะ แมตช์ในการเล่น ไม่นับแมตช์เรอัลมาดริดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เข้า 2 เงื่อนไขเลยนะ ก็คือชนะ 2 แมตช์แล้วก็ clean sheet 2 แมตช์นะสำหรับคูบาซี่ก็เลยบวกมา 2 นะครับ จาก OVR 100 ก็เลยกลายเป็น 102 นะครับ ตัวต่อไปก็เอนริกนะครับ เอนริกนี่ก็เตะครบไปแล้ว 4 เกมนะ ไม่รวมแมตช์กับบาร์เซโลนาล่าสุดนะครับ ก็จะบวกได้ 1 OVR นะสำหรับเอนริก เพราะว่าชนะ 2 จาก 4 มานะครับ ส่วนยิงประตูเนี่ยเอนริกยิงไม่ได้เลยนะ ทั้ง 4 เกมยิง0นะครับ ก็เลยบวกจาก 101 กลายเป็น 102 เท่านั้นนะครับ ตัวต่อไปลาเวียนะครับ ลาเวียเนี่ยเตะไปแล้ว 4 เกมนะ เกมที่ 4 ก็เพิ่งเตะไปเมื่อคืนเลยนะ ที่เจอนิวคาสเซิลนะครับ ก็ชนะมาทั้งหมด 2 เกมนะครับ เสมอ 1 แพ้ 1 แล้วก็0 clean sheet นะครับ ดังนั้นลาเวียเนี่ยก็เลยจะบวก OVR ได้แค่ 1 นะครับ จากการชนะ 2 เกม ก็เดี๋ยวจะบวกนะ ไม่รู้บวกเมื่อไหร่เหมือนกันนะ จาก 101 ก็จะกลายเป็น 102 นะครับ ตัวต่อไปนูซ่านะครับ นูซ่าเนี่ยบวกมาแล้วนะ จาก OVR 99 เป็น 101 นะครับ ก็คือชนะ2 clean sheet 2 ไปนานแล้วนะสำหรับนูซ่าก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวต่อไปเลวิสนะครับ ตัวนี้เตะไปแล้ว 4 เกมนะ เกมที่ 4 ก็คือเมื่อคืนเลยนะ เจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็ชนะมา 3 เสมอมา 1 ได้มา1 clean sheet นะครับ OVR ก็จะบวกได้ 1 นะ จาก 100 กลายเป็น 101 นะครับผม ตัวต่อไปปาโลวิกนะครับ ตัวนี้ก็เตะไปแล้ว 4 เกมนะ เกมเมื่อคืนก็เพิ่งครบเลยนะครับ เจอโบคุมนะครับ ก็ชนะมา 2 เสมอมา 2 ได้2 clean sheet นะตัวนี้สุดท้ายแล้วก็บวกได้ 2 เลยนะ สำหรับตัวนี้นะครับจาก 100 ก็จะกลายเป็น 102 นะครับ ตัวต่อไปเป็น LW ของ AS Monaco นะครับ ตัวนี้ก็ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ยิงไม่ได้เลยนะ ดังนั้นก็เลยบวก OVR ได้แค่ 1 นะครับ จาก 99 เป็น 100 ซึ่งบวกมาแล้วด้วยนะ ก็จะไม่มีบวกอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ตัวต่อไป e c h e v e r y นะครับ ตัวนี้ก็เตะไปแล้ว 4 เกมนะ เสมอ 3 แพ้ 1 ได้2 clean sheet นะครับ ก็บวกได้ 1 นะ จากการเก็บ clean sheet ได้ 2 นัดนะครับ จาก 100 ก็จะกลายเป็น 101 นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวต่อไป LM ของปารีสนะครับ ตัวนี้ก็เตะครบ 4 เกมแล้วนะ ก็ชนะมา 3 เสมอมา 1 นะครับ แล้วก็ได้1 clean sheet นะครับ ก็จะบวกได้แค่ 1 นะครับ จากการชนะ ก็จะบวกจาก 100 กลายเป็น 101 นะครับ ตัวต่อไป CDM ของคริสตัลพาเลซนะครับ ตัวนี้ก็เตะไป 4 เกม ชนะมา 1 แล้วก็แพ้ 3 ได้1 clean sheet นะครับ ก็ไม่บวกอะไรเลยนะ เพราะว่าไม่เข้าอะไรเลยสักอย่างนะครับ เงื่อนไขทั้ง 2 เงื่อนไข ก็จะเอาเท่าเดิมนะ 100 เหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวต่อไปน้องเบลลิงแฮมนะครับ น้องเบลลิงแฮมเนี่ยจะบวกได้ 2 เลยนะ เพราะว่าชนะมา 2 แล้วก็ได้2 clean sheet นะครับ จาก 4 เกม ก็จะบวก OR จาก 99 กลายเป็น 101 เลยนะครับ ตัวต่อไป LW ของยูเวนตุสนะครับ ตัวนี้ก็เตะไปแล้ว 4 เกมนะครับ เกมล่าสุดก็เกมเมื่อคืนเลยนะ เกมที่ 4 ที่เจอกับอินเตอร์นะครับ ผลก็คือชนะมา 2 เกมเสมอ 2 เกมนะครับ แล้วก็เกมสุดท้ายเนี่ยที่เจอกับอินเตอร์เมื่อคืนอ่ะ สุดมันเลยนะ ตัวนี้ลงมาแล้วยิง 2 ลูกนะครับ ในนาที 7-80 กว่า 2 ลูกเลยตัวเนี้ย ก็เลยเข้า 2 เงื่อนไขเลยนะ ตัวเนี้ย ชนะ 2 แล้วก็ยิงได้ 2 ลูกนะครับ ก็จะบวก OR ได้จาก 99 กลายเป็น 101 เลยนะครับผม ตัวต่อไป CB ของ อาแจก นะครับ ตัวนี้ก็เตะไปแล้ว 4 เกมนะ เกมที่ 4 ก็เมื่อคืนเหมือนกันนะครับ ก็ชนะหมดเลยนะทั้ง 4 เกม แล้วก็ได้2 clean sheet นะครับ OR เนี่ยก็เลยจะบวกจาก 98 กลายเป็น 100 นะ อันนี้เห็นเป็น 99 เพราะว่าบวกมาแล้ว 1 นะครับ จากชนะ 2 แมตช์ ดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอบวกอีก 1 นะ กลายเป็น 100 นะครับ ตัวต่อไป CM Inter Miami นะครับ ตัวนี้ก็เตะไป 4 เกมแล้วนะ ชนะมา 3 เสมอมา 1 แล้วก็ได้มา1 clean sheet นะครับ ก็จะบวกได้1 OVR นะครับ จากการชนะ แต่ว่า OVR เนี่ยก็บวกไปแล้วนะ จาก 98 กลายเป็น 99 ไปแล้วนะครับ ดังนั้นก็ไม่มีการบวกเพิ่มเติมแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวต่อไป RM ของ Leicester นะครับ ตัวนี้ก็เตะไปแล้ว 4 เกม ชนะ 2 แพ้ 2 ได้มา1 clean sheet นะครับ ก็จะบวก OVR ได้ 1 นะ จาก 99 เป็น 100 จากการชนะนะครับผม ตัวต่อไป LM ของดอร์ทมุนด์นะครับ ตัวนี้ก็ชนะ 2 แพ้ 2 แล้วก็0 clean sheet นะครับสำหรับตัวนี้ OVR ก็เลยจะบวกได้แค่ 1 นะ จาก 99 ก็จะกลายเป็น 100 นะครับ ต่อไป RB ของ Fiorentina นะครับ อันนี้ก็ชนะมา 3 เสมอมา 1 นะครับ แล้วก็ได้2 clean sheet นะครับ ตัวนี้ก็จะบวก2 OVR เลยนะ จาก 98 ก็จะกลายเป็น 100 นะครับ ตัวต่อไป CB ของบอร์นมัธนะครับ ตัวนี้ก็เตะไปแล้ว 4 เกม ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ แล้วก็ ได้มา1 clean sheet นะครับ ก็เลยบวก OVR ได้แค่ 1 นะ จากการชนะ ก็จะบวกจาก 98 กลายเป็น 99 นะครับ ตัวต่อไป RW ของไบรตันนะครับ ตัวนี้ก็เตะไปแล้ว 4 เกม ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ แล้วก็ยิงได้ 1 ประตูนะตัวนี้ก็จะบวก OVR ได้แค่ 1 นะครับ จาก 98 กลายเป็น 99 นะครับผม ตัวต่อไป CDM ของสเปอร์นะครับ ตัวนี้ก็ชนะ 2 แพ้ 2 แล้วก็ได้มา1 clean sheet นะครับ OVR ก็เลยจะบวกจาก 98 กลายเป็น 99 เท่านั้นนะสำหรับตัวนี้ ตัวต่อไป RM ของเวสต์แฮมนะครับ ตัวนี้ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ แล้วก็ได้0 clean sheet นะ ก็จะบวก OVR ได้ 1 นะครับ จากการชนะจาก 98 ก็จะกลายเป็น 99 นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะ RM ตัวนี้นะครับ ก็เตะไปแล้ว 4 เกม แพ้หมดเลยนะครับ แล้วก็0 clean sheet ด้วยนะตัวนี้ ดังนั้น OVR ก็เลยไม่บวกนะครับ ก็จะ 98 เท่าเดิมนะครับผม ทั้งหมดก็เท่านี้เลยนะครับสำหรับผลการแข่งขันทั้ง 4 เกมนะ ที่จะมีผลกับการเพิ่ม OVR ของนักเตะอัจฉริยะนะครับ แล้ว OVR มันจะเพิ่มวันไหนอะพี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่ EA เลยนะครับ แต่ยังไงก็เพิ่มแน่นอนนะ ไม่ต้องเป็นห่วง ถึงกิจกรรมไอ้ Anniversary มันจะหมดไปแล้วก็ตามนะครับ อ่ะประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคน ใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันคนละที ส่วนใครไม่กดติดตามให้กับช่องก็ต้องรีบเลยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเกม EA Sport FC Mobile ที่ผมจะมาอัปเดตหรือเล่าให้ฟังนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย